สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel เจออีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้กิติอยู่โครงการของไพรัชทรงไทยครับอำเภอ ป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับข้างหลังผมครับ บ้านทรงไทยบ้านกุ่มนะครับ โอ้โหบ้านหลังนี้นะฮะ ใหญ่มากๆครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร มีเสาทั้งหมด สี่สิบแปด เสาท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหหนึ่ง ซุ้มบันไดหนึ่งหอนกหนึ่งซุ้มบันไดนะฮะแล้วก็มีสองระเบียงอ่ะหนึ่งระเบียงหน้านะครับ แล้วก็ ขอโทษเลยนะระเบียงด้านหน้าเนี่ยเต็มหน้าบ้านเลยครับท่านผู้ชม หน้าบ้านกว้างยี่สิบเจ็ดนะฮะ หนึ่ง สองศาลานะฮะศาลาหน้าบ้าน แล้วก็ศาลาอีกด้านขวางขวาอีกหนึ่งศาลาเป็นสองศาลานะครับส่วนห้องนอนก็มีห้องพระก็มีห้องรับแขกก็มีโอ้โหหน้ากว้างยี่สิบเจ็ดลึกประมาณเก้าเมตรแต่มีบางส่วนเว้าแหว่ง ก็เรียกว่าทำเพื่อความสวยงามเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูด้านในทำได้ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้มุงหลังคานะครับไปมุงหน้าหานครับเป็นบ้านของลูกค้าที่สั่งออเดอร์มาของทีมงานไพรัชทรงไทยบ้านกุ่มไม้สักทองไม้สักทองทั้งหลังเดี๋ยวไปดูบ้านดีกว่านะครับพร้อมจัดแยกครับวันที่สองนี่ก็จะแยกแล้วครับแยกไปส่งสุโขทัยครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะฮะโอ้โหสวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะฮะปั้นอ่าไอ เขาเรียกปั้นลมนี่มีเท่าไหร่ครับผมจะนับไปดูนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะเจ็ดแปดโอ้ เก้าสิบโอ้โหสิบเอ็ดสิบสองโอ้เอาไหมครับไม่ต้องนับดีกว่าดูในคลิปวิดีโอแล้วกันนะฮะบ้านเสาหน้าแปดครับท่านผู้ชมนะฮะลูกค้าต้องการหน้าแปดนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ สองเมตรเจ็ดสิบห้าประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะฮะเสาสี่สิบแปดเสาวันนี้กิติเอามาฝากครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังคาไปมุงหน้างานนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะชายคาบ้านนะฮะจงตั้งแต่ตัวเรือนมาถึงเชิงชายนะครับหนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบท่านผู้ชมระเบียงนี่กวางนี้ห้องพระนะฮะกวางนี้ห้องพระนะท่านผู้ชม นะวันนี้เอามาฝากเพื่อนๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมแยกวันที่สองนี้ไปส่งสุโขทัยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทำเสร็จเมื่อไหร่กิติจะไปอัปเดตมาฝากเพื่อนๆนะฮะโอ้โหสวยงามครับไม้สักทองทั้งหลังเลยท่านผู้ชมบ้านเรือนกลุ่มของทีมงานไพรัชทรงไทยนะครับในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า ทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทำเสร็จไม่ได้นะฮะต้องไปทำหน้างานแล้วนะฮะ นี่ฝั่งด้านขวานะครับโอ้โหนี่ศาลาอยู่นี่ฮะท่านผู้ชม ตอนนี้แยกอีกหลังหนึ่งฮะอันนี้หลังนี้หลังนี้หลังนี้อ่ะเราไปดูฐานใต้ถุนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะครับ ไม้สักทองนะครับอย่างที่ผมบอกครับทีมานไพรัชทรงไทยนะฮะอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะฮะดูบรรดาเสาก่อนนะฮะลึกเก้าเมตรนะครับลึกเก้าเมตรนะครับ ตรงนี้ลึกเก้าเมตรนะฮะบางช่วงก็มีอ่า อ่าบางช่วงก็มีตรงอ่า ตรงนู้นก็คือเขาเรียกว่าห้องพระนะฮะก็อาจจะไม่ถึงนะฮะมีเว้ามีแหว่งนะครับนี่ฮะ รอด โอ้โหรอดใหญ่ท่านผู้ชมเสนะฮะประมาณหน้าแปดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับความสูงนี่ไม่ต้องห่วงครับ สูงเยอะเสาเยอะสี่สิบแปดเสานี่ไม่ใช่น้อยๆนะท่านผู้ชมนะนี่การวางรอดนะฮะวางถี่วางแน่นนะครับอันที่เห็นแสงรอดนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจัดแยกนะฮะต้องแยกออกไปแล้วไปประกอบหน้างานความเรียบร้อยจะอยู่ที่หน้างานครับท่านผู้ชมแล้วกิติจะ ไปถ่ายทำมาฝากเพื่อนๆให้เป็นทางเลือกในการซื้อบ้านทรงไทยนะฮะ วันนี้ก็อีกแล้วครับมาโครงการไพรัชทรงไทยอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองอีกแล้วนะฮะดูก่อนนะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ใหญ่จริงๆนะฮะเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสองตารางเมตรนี่ถือว่าใหญ่นะฮะพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะนะฮะท่านผู้ชมอ่าทรงซุ้มนี่ผมยังไม่ได้คำนวณเลยนะผมคำนวณเฉพาะตัวเรือนบ้านนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองตารางเมตรนะครับโอ้โหสุดยอดบ้านทรงไทยแล้วครับฝีมือการทำเนี่ยลูกค้าเนี่ยออเดอร์มาเยอะเลยครับตอนนี้กำลังจัดไปส่งที่กาญจนบุรีอีกหลังนะตอนนี้กำลังขึ้นอยู่นะผู้ชมเห็นไหมนะฮะ เท้าแขนมีการแกะสลักลวดลายสวยงามนะครับปั้นลมนี่ใช้ปั้นลมขนาดใหญ่นะท่านผู้ชม โอเคนะครับบ้านหลังนี้ยึดโยงออกมาเป็นหลังเดียวกันนะครับทรงไทยเรือนกลุ่มทรงไทยบ้านกลุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบสองไม่อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับเดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่าครับ บอกก่อนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำมากกว่านี้ไม่ได้นะต้องไปทำหน้างานนะฮะอย่างหลังคาตีระแนงอย่างเงี้ยเราต้อง อ่าบ้านหลังนี้ใช้กระเบื้องรอน รอนเล็กนะฮะท่านผู้ชมเพื่อ ลดต้นทุนลดประหยัดลงมานะครับก็มีสองอย่างครับ เพื่อนๆสร้างบ้านทรงไทยเรือนกลุ่มเรือนเดี่ยวบ้านตัว แอล บ้านตัว ยู นะฮะก็ให้เลือกฮะมีกระเบื้องให้เลือกหลากหลายนะฮะอย่างเช่นกระเบื้องสุโขทัย อย่างเช่นกระเบื้อง ลอนเล็กหลังนี้ก็ใช้กระเบื้องลอนเล็กนะท่านผู้ชม เป็นไงฮะนี่ฮะความกว้างบันไดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ นะประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะราวลูกกรงก็ทำเป็นรอห้านะฮะมีตัวกันน้องหมาด้วยบันไดมีตั้งหมดสองช่วงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่คือเจ็ดขั้นบันไดนะฮะขึ้นไปก็โหเจอตรงนี้เลยซุ้มซุ้มอะไรครับทำเป็นซุ้มบันไดทางขึ้นนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเยี่ยมชมด้านในนิดหนึ่งนะครับ นะเขาบอกว่าอย่าจับเพิ่งลงสีเราจับอยู่นะฮะนี่พนักชานชานพักชานพักประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบลูกกรงก็หอรอห้าไม้สักทอง นะหลังนี้อาจจะฉีกแนวไปหน่อยนะฮะฉีกแนวไปอีกแบบหนึ่งก็คือทำซุ้มนี่นี่นี่ซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มทรงเสานะฮะ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าอีกหลังหนึ่งของทีมงานไพรัชทรงไทยนะครับวนไปทางด้านซ้ายครับอีกห้าขั้นบันไดนะครับนี่โอ้โหความสวยของไม้สักทองนี่หาตัวจับยากนะฮะไม้สักทองคือไม้แห่งราชินีของไม้แล้วครับท่านผู้ชมโอเคนะครับนี่คือ อ่าเขาเรียกอะไรนะฮะตัวหลังคาที่ยื่นออกมานะครับชายคาบ้านที่ยื่นออกมาประมาณหนึ่งเมตรเกือบเกือบสองเมตรอ่ะท่านผู้ชมนะเกือบสองเมตรนะฮะหนึ่งเมตรเจ็ดห้าสิบนี่เกินแน่นอน ฮะตอนนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนตัวบ้านนะครับตัวบ้านนี่นี่ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมตรงนี้ก็ทำเป็นศาลานะฮะศาลาโล่งๆนะท่านผู้ชม เปิดโล่งทำเป็นระเบียงอ่ะพูดง่ายๆระเบียงดีกว่าแต่ว่าใกล้ๆศาลามีหลังคามุงด้วย นี่นะฮะ นี่ฮะเป็นไงท่านผู้ชมนี่ ฝ้าเพดานตีฝ้าเพดานด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะ ผมดูแล้วนะไม่ต่ำกว่าสามคูณเก้าเลยนะ นี่ดูเสานะฮะความเสาของความสูงของเสานะฮะเสาต้นเดียวนะท่านผู้ชมไม่มีการต่อไม้นะฮะบอกให้ไม้สักทอง ทีมานไปรัดตรงไซดูเท้าแขนมีการแกะสลักลวดลายสวยงามนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะเอาเป็นว่าฝนตกนี่สบายเลยท่านผู้ชมอ้าวจะไปขวาหรือซ้ายดีฮะอ้าวดูระเบียงครับระเบียงเต็มหน้าบ้านเลยฮะท่านผู้ชมดูนะความอลังการการสร้างของทีมงานไพรัชทรงไทย อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่หาตัวจับยากจริงๆนะท่านผู้ชมเอาแบบนี้กว่าเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านขวาก่อนว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะนะครับ ตรงนี้ระเบียงครับระเบียงตรงนี้พื้นที่กว้างก็เป็นต่ำมาสองเมตรห้าสิบนะครับนะลึกๆสองเมตรห้าสิบเราจับลูกกรงก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมความสูงประมาณเก้าสิบเซนผมเดินมาถึงก็เจออะไรฮะซุ้มศาลานะครับนี่มานั่งทำมานั่งเป็นรูปตัวยูนะฮะนะครับนี่ไม่ต่ำมาสองเมตรห้าสิบนะครับ ฮะหลังนี้ไม่ต่ำสองเมตรห้าสิบก็กว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับนี่ครับฝ้าเพดานตีไว้แล้วครับถ้ามุงหลังคาเมื่อไหร่นี่จะสวยตรงนี้จะใส่รางน้ำให้นะท่านผู้ชมเนี่ยจะใส่รางน้ำให้ลูกค้านะเดี๋ยวลูกค้าก็ใจผิดจะใส่ให้นะไปใส่หน้างานแค่นั้นเองฮะ โอเคนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับโอเคนะฮะบ้านของทีมงานไพรัชทรงไทยนี่ทำด้วยใจจริงๆนะท่านผู้ชมอ่าศาลาเยี่ยมชมศาลาแล้วมันชมห้องนอนหน่อย นี่ฮะประตูทางเข้าเป็นประตูปิดเปิดตามสไตล์บ้านทรงไทยนะท่านผู้ชมความกว้างนี่ไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะฮะสามคูณประมาณห้าเมตรนะครับนี่ฮะตรงนี้นะฮะเป็นไงฮะท่านผู้ชมดูนะฮะฝ้าเพดานนี่สูงไม่ต้องห่วงเลยครับท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะครับความสูงของฝ้าเพดานรับรองความร้อนนี่หายหายห่วงเลยนะฮะก็เรียกว่าไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชมความโปร่งตรงนี้มีประตูปิดเปิดเข้าไปด้วยนะท่านผู้ชมผมดูก่อนว่าเป็นประตูเข้าอะไรฮะเป็นห้องน้ำท่านผู้ชม ทำห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะทำห้องน้ำแต่ว่าไปทำหน้างานนะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดนะหรือว่าทำห้องอะไรแล้วแต่ไม่รู้นะฮะมีบานประตูด้วยผมดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่า นะครับผมก็ พาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะครับนี่เข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห ขนาดสามคูณเก้าเมตรนะท่านผู้ชมห้องนี้ทำเป็นห้องอะไรดีฮะ ห้องรับแขกสิอ้าวฝ้าเพดานความสูงเกือบสามเมตรกว่าๆนะฮะสิบเซนประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูตรงนี้ครับอ้าวห้องน้ำท่านผู้ชมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนะมองเห็นเรามองเห็นช่างกำลังขึ้นไปส่งอีกหลังที่กาญจนบุรีท่านผู้ชมโอเคครับสามคูณผมให้สามคูณเก้าแล้วกันห้องนี้นะครับมีหน้าต่างล้อมรอบนะฮะเดี๋ยวออกไปจากห้องนี้นะฮะห้องนี้ก็ทำห้องรับแขกด้วยกันเมื่อกี้เราดูห้องนอนมาแล้วนะฮะหนึ่งห้องนะฮะ เรามาดูห้องนอนห้องต่อไปครับห้องน้ำอีกแล้วท่านผู้ชมกั้นระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอนนะฮะเปิดประตูได้ฮะนี่นี่เข้ามานี่ยังไม่ได้เสร็จนะที่เหลือไปทำหน้างานนะครับตรงนี้ก็จะใส่รางน้ำแล้วปิด ปิดกรุอย่างดีไม่ต้องกลัวครับรับรองว่าฝนตกมาไม่รั่วในห้องน้ำนะท่านผู้ชมมีบานประตูปิดเปิดไปข้างหลังด้วยนะฮะดัดแปลงเป็นห้องอื่นได้นะครับนี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับท่านผู้ชมเป็นไงฮะสามคูณสามคูณเท่าไหร่ก็ประมาณสามคูณห้านะครับนี่ห้องนอนนะฮะสองห้องนอนแล้วนะฮะสามคูณห้าฝ้าเพดานความสูงประมาณสามเมตรสิบเซน ประมาณผิดพลาดประการใดต้องโทษเจ้าของโครงการที่บอกผมไม่ขาดนะแต่เอาเป็นว่ากิติไม่พลาดครับรับรองไม่พลาดแน่ผมก็หยอกเล่นเจ้าของโครงการครับห้องต่อไปครับมาเยี่ยมชมครับ ห้องพระครับแยกสัดส่วนมาเลยนะครับ นี่ห้องพระนะครับขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณ ประมาณสามเมตรนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะบานประตูปิดเปิดฟนี่ยังไม่ได้มุงหลังคานะอย่าเข้าใจผิดนะท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือห้องพระนะครับเวลาใช้ไฟก็อย่าใช้ไฟไม้อย่างจุดธูปก็อย่าใช้ธูปจริง จุดเทียนก็อย่าใช้เทียนเทียนจริงนะครับบ้านไม้นี่ไม่ได้นะครับเผลอเลอไม่ได้นะครับแต่ว่าบ้านไม้สวยกว่าบ้านปูนแน่นอนครับโดยเฉพาะไม้สักทองไม้ใหม่ที่ไพรัชทรงไทยเอามาใช้นะครับ เพื่อเขาเรียกว่าไอ้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจจริงๆนะครับอ่ะผมจะสรุปบ้านหลังนี้ในฟังนิดหนึ่งนะครับอาจจะสิบกว่านาทีก็อย่าว่าผมนะ อ่ะ โอเคครับกิติครับชี้เป้าซื้อบ้านหลังนี้นะครับเป็นงานของลูกค้าที่สั่งมาจากจังหวัดสุโขทัยครับเดี๋ยวเราจะส่งวันที่สองนี้ฮะจะแยกส่งวันที่สองนี้นะครับไม่รู้จะทันกาญจนบุรีหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะครับบ้านหลังนี้หน้ากว้างยี่สิบเจ็ดลึกเก้า นะฮะ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองไม่ได้รวมซุ้มนะหนึ่งร้อยหกสิบสองตารางเมตรมีหนึ่งซุ้มหอนกมีหนึ่งซุ้มบันได มีหนึ่งตรงนี้ทำเป็นศาลาแต่ว่าเป็นพื้นเรียบนะครับเอาเป็นว่าระเบียงแล้วกันหน้ากว้างนะฮะยี่สิบเจ็ดเมตรแล้วก็หนึ่งศาลาด้านขวามือแล้วก็มีสองห้องนอนนะครับมีสองห้องน้ำมีหนึ่งห้องรับแขกขนาดใหญ่ มีหนึ่งห้องพระครับส่วนราคา กิติบอกไม่ได้ ดูใต้คลิปถ้าไม่ได้เขียนไว้แสดงว่าลูกค้าต้องโทรหาทีมงานไพรัชทรงไทยด้วยตัวเองนะครับ สร้างบ้านแบบมืออาชีพ ไม้สักที่มีคุณภาพ ไม้สักที่มีอายุต้องยกให้ ทีมงานไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองกิติขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบ อย่าลืมกดติดตามด้วย ชี้เป้าซื้อบ้านเดี๋ยวไปดูหลังไหนต่อ ก็รอดูคลิปต่อไปแล้วกัน วันนี้กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม